สวัสดีครับพี่ต้น ผมมอสนะครับ เอ่อ ตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนอะครับ
อ๋อ น้องมอสพี่อยู่แถวโซนอาคารสี่อะมาหาพี่ตรงนั้นได้เลยครับ
อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ ไว้เจอกันครับพี่ สวัสดีครับ พี่ต้นใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับ นี่น้องมอสหรือเปล่าเนี่ย พอดีว่าเพื่อนของเราเนี่ยครับบอกพี่ว่าเราเนี่ยเขียนบทรายการทีวีเก่งอะครับพี่ก็อยากจะให้มาช่วยพี่หน่อยอะ เพื่อนพี่อีกคนนะครับมันก็ลาป่วยอะ ก็เหลือพี่กับเพื่อนอีกคนเนี่ยครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็อยากจะให้น้องช่วยหน่อยอะครับ
อ๋อ ได้ครับพี่
โอเคครับงั้นลุยเลย เรียบร้อยเองนี่ก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า
โห ไม่หรอกพี่ ผมอะยังต้องฝึกอีกเยอะ
อืม ถ้าไม่ได้เองช่วยเนี่ยพี่ก็ต้องแย่แน่ๆเลย เอาละไหนๆงานก็เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะชวนเองไปกินแถวบ้านพี่อ่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองห้ามปฏิเสธนะ
ก็ได้ครับพี่
โอเคงั้นกลับไปอาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยวเจอกัน ไปละ
โอเคครับพี่สวัสดีครับ พี่ต้นครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ มาพอดีเลย ตามสบายเลยนะ
อ๋อโอเคครับ
กินเบียร์กับพี่เปล่าเคยกินหรือเปล่าเนี่ย ไม่กินบอกพี่ได้นะ
อ๋อพี่ไม่เป็นไรครับกินได้ครับ
อ๋อได้ได้ เป็นไงบ้างเนี่ยเข้ามหาลัยใหม่ๆรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีนะพี่ได้เจออะไรแปลกใหม่เยอะเลย ต่างจากมัธยมมากมากเลยอะ เอออยากเที่ยวเราก็ได้เที่ยวอะอยากทำอะไรเราก็ได้ทำอะพี่
เออดีละ โตโตกันแล้วอ่ะ วัยรุ่นใช้ชีวิตมันได้แค่ครั้งเดียวนะเว้ย อ่ะชนแก้วดิ
อ๋อครับ เออพี่ครับพอดีว่ามันดึกแล้วอะครับผมกลับก่อนได้ไหมครับ
อ้าวได้ได้โชคดีโชคดี
สวัสดีครับ